โอ้ยเห็นแล้วคิดถึงอ่ะอยากไปเที่ยวอีกอ่ะ
เอาน่าไว้เดี๋ยวพี่พาไปอีกโอเคไหม
โอเค
ดูรูปกันดีกว่า นะ
อืม ก็ สวยอ่ะแต่ว่า พาอ้วนอ่ะ ลบให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้เดี๋ยวพี่ลบให้ อ่ะลองดูรูปอื่น
พี่อิง เหนียงพา
ไม่เห็นมีเหนียงเลยพา
ทำไมพี่อิงไม่เห็นบอกเลยว่าพามีเหนียงอ่ะ ลบให้หน่อย
เดี๋ยวพี่ลบให้ก็ได้ เอ้า พา เซตนี้พี่ลบจนหมดแล้วอ่ะเนี่ยเหลือรูปเนี้ยที่พี่ถ่ายแขนพาพาดไปอ่ะ
แขนใหญ่อ่ะทำไมพี่อิงไม่เคยเตือนเลยว่าพาอ้วนขึ้นอ่ะ ลบให้หน่อย
นี่พาคิดมากไปเองหรือเปล่าคือพาไม่ได้อ้วนนะนี่สวยขึ้นสวยขึ้นทุกวันเห็นไหมยิ่งโตยิ่งสวย
พี่อิงพูดโกหก พี่อิงดูหน้าพาด้วยพาทำงานหนักขนาดนี้แล้วดูหน้าโทรมโอ้โห ขอบตาดำขนาดนี้ทำไมพี่อิงไม่เคยเตือนเลยอ่ะว่าให้มาร์กหน้า
ก็พี่อยู่กับพาทุกวันพี่ก็เห็นพาสวยอย่างนี้ตลอดอ่ะ
ไม่เอาลบเลย พาเกลียดการถ่ายรูปไม่ถ่ายรูปแล้วอ่ะ
งั้นเอางี้ ถ้ารูปไหนพาไม่ชอบพี่จะ Photoshop ให้ใต้ตามีลบให้หมดเลย
Photoshop
อืม
แสดงว่าพี่อิงยอมแล้วว่าพาหน้าโทรมมาดิ
เฮ้ยพี่ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น
แต่ว่าพี่อิงพูดว่า Photoshop
ก็พาไม่ชอบ
ไม่ต้องเลย ลบ ไม่ต้อง Photoshop อะไรแล้วเราก็ไม่ถ่ายแล้วด้วยลบให้หมด สำหรับพา รูปถ่ายมันคือสิ่งที่น่าเบื่อหน่ายพาเลยบ่ายเบี่ยงมันมาตลอด ไม่รู้เลยว่ามันสำคัญแค่ไหน
ใจเย็นก่อนนะ
จนกระทั่งกำลังจะเสียมันไปจากวันนั้น
ขอบคุณค่ะ กินขนมหวานนะจะได้อารมณ์ดีขึ้น
อะไรอ่ะพี่อิง
เขาให้ร่วมสนุกประกวดถ่ายภาพถ้าชนะนะได้ไปทัวร์ไร่ชาที่ญี่ปุ่น พาอยากเที่ยวไม่ใช่หรอ
อืมอยากเที่ยวอ่ะแต่ว่าพี่อิงนั่นแหละจะว่างถ่ายรูปเหรอเห็นงานยุ่งจะตาย
ไม่เป็นไร พี่จะหาเวลาว่างมาให้ได้ อีกอย่างนะงานเนี้ย มันมีความหมายมากกว่านั้น
ความหมายอะไรหรอ อะไร
ไม่บอก
แต่ว่าอยากเที่ยว
ได้เดี๋ยวพี่จะทำให้ชนะ โอเค กินเค้กกินเค้กกินเค้ก